อ่ะสวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นการอัดคลิปรีรันนะ ที่คุณครูสอนออนไลน์ไป นะคะ ในช่วงที่เราปิดเรียนนะคะอ่า โควิดระบาดเนาะ ตอนนี้เนื้อหาของป .ห้า เนี่ยในเรื่องของวิทยาการคำนวณเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะคะ โดยเนื้อหาของการค้นหาข้อมูลเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันห้าเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การค้นหาข้อมูลนะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต การติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์ และการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะปิดไปเนี่ย เราได้เรียนเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์กันไปบ้างแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะน่าจะมีสักประมาณ สามสี่ คลิปนะ ครูจะอัดเป็น rerun ให้ เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ย เข้ามาเรียนออนไลน์ได้บางส่วนนะคะ เรียนไปแล้วสอง สองครั้งนะคะ อันนี้จะเป็นการอัดคลิป ครูจะแบ่งเป็น part ย่อยๆให้นะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนออนไลน์ได้ หรือคนที่เรียนออนไลน์แล้วต้องการกลับ นะคะ กลับมาเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อเรียนจบทุกคลิปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะ บางคนทำมาแล้ว บางคนยังไม่ได้ทำ คนไหนทำแล้ว แบบแล้วมาเรียนย้อนหลัง แล้วอยากจะเข้าไปทำใหม่ นักเรียนก็สามารถเข้าไปทำได้นะคะ โดยพิมพ์เลข อ่า พิมพ์เลขต่อท้ายชื่อตัวเองเข้าไปละกัน ทำครั้งที่สอง ครั้งที่สามอะไรครูจะเลือกครั้งที่คะแนนเยอะที่สุดให้กับนักเรียน แล้วก็อย่าลืมงานนะคะ ในสัปดาห์แรกเลยที่หยุดไปนะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ให้เป็นใบงานพร้อมกับ ชิ้นงานนะคะ ตอนนี้ชิ้นงานถึงมือครูแล้วหนึ่งชิ้นนะ แต่ยังไม่บอกว่าของใคร นะคะอ่ะ สำหรับในเรื่องแรกนะคะ จะคุณครูจะขอทบทวนในเรื่องของอ่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นะ เรื่องนี้ เครือข่ายคอมพิวเตอร์มันเป็นอย่างไร มันมีแบบไหนบ้างยังไงนะคะ ดูนักเรียนดูจากภาพนะคะ นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ ไอ ที หรืออุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ย ที่สามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อ่า นอกเหนือจากในคลิปวิดีโอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์เนี่ย นอกเหนือจากนี้มีอีกไหม ดูนะคะ อันนี้คือคร่าวๆ อุปกรณ์ ไอ ที คร่าวๆที่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ซึ่งในปัจจุบันนี้มันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ นะคะ ทีนี้เรามาสร้างความเข้าใจกันก่อนนะคะว่า เครือข่ายคอมพิวเตอร์คืออะไร อ่า เครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือการนำอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ หรืออุปกรณ์ ไอ ที เนี่ย นะคะมาเชื่อมโยงกัน ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้มันมีประโยชน์ในการที่เราจะช่วยเราแก้ปัญหา หรือช่วยเราทำงานให้มันเร็วขึ้น เช่นเอามาพิมพ์เอกสาร เอามาตัดต่อตกแต่งภาพนะคะ หรือบางคนมีฝีมือใช่ไหมลูก วาดภาพโดยการใช้คอมพิวเตอร์ อ่า สร้างสติกเกอร์ได้ไหม เอาไปขายในไลน์ หรือแม้กระทั่งการสร้างงานนำเสนอ เอามา present ให้ครูดูหน้าชั้นเรียน หรือต่อไปนักเรียนไปทำงาน อ่า present งานนำเสนองานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ โดยการใช้อุปกรณ์ ไอ ที เหล่านี้ เป็นประโยชน์ นะคะ ซึ่งการนำ คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ ไอ ที เหล่านี้ มาใช้ในส่วนของการที่นักเรียนเป็นนักเรียนเนี่ย นักเรียนจำเป็นจะต้องนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในบทเรียนต่างๆ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เราทุกคนจะต้องเว้นระยะโรงเรียนเปิดไม่ได้ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศหรืออุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆเนี่ยที่นักเรียนมีส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์มือถือ จะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมาก นะคะ ในการที่จะช่วยนักเรียนเรียน ถ้านักเรียนอ่าไม่ได้ถามครู ไม่ได้ถามคุณพ่อคุณแม่ไม่กล้าถามครู อ่าไม่กล้าถามคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำงานไม่มีเวลาอย่างเงี้ย นักเรียนก็สามารถใช้อุปกรณ์ ไอ ที เหล่านี้ นะคะ ในการค้นคว้าหาความรู้ในวิชาต่างๆได้ อ่า ทีนี้ จุดกำเนิด ของมันเนี่ยเริ่มมาจากไหน อย่างที่เราเคยเรียนกันคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบ stand alone ก็คือเป็นเครื่องแบบตั้งไว้เฉยไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช้พิมพ์งานอะไรต่ออะไรได้เครื่องเดียว ต่อมามันมีการพัฒนา เริ่มจากอะไร อ่านึกออกไหมที่เราเรียนกันเริ่มจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะเป็นการพัฒนาเพื่อเป็นการส่งข้อมูล ในเชิงทางการทหาร ต่อมาเนี่ยค่อยวิวัฒนาการมา กลายเป็นเรื่องของความรู้เพราะมันมันสามารถต่อยอดได้นะคะอย่างให้นักเรียนจำไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะพัฒนาขึ้นโดยส่วนมากสมัยก่อน มันจะเริ่มต้น จากสงครามการสู้รบกัน นะคะอันนี้คือข้อดีหนึ่งซึ่งจริงๆไม่ควรเกิดเนาะการต่อสู้กันอ่ะอินเทอร์เน็ตมันมาจากอะไรมันเป็นคำสมาสทางภาษาอังกฤษเนี่ยแหละมันมาจากคำสองคำคือคำว่า inter กับคำว่า net นะคะ inter หมายถึงระหว่าง net หมายถึง network ย่อย่อมาจาก network พอเอามาสมาสกันเหมือนภาษาไทยเงี้ยก็กลายเป็นคำว่าอินเทอร์เน็ต หมายถึงการเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่ายหลายๆเครือข่ายอ่าภายใต้มาตรฐานเดียวกันนะภายใต้มาตรฐานเดียวกันทีนี้ การเชื่อมต่อเห็นไหม มีทั้งใช้สายและไม่ใช้สาย ถ้าใช้สายก็แบบคอมพิวเตอร์ในห้องคอมพิวเตอร์นักเรียนจะเห็นราง นะมีรางเดินมีสายแลนเดินอันนั้นคือการเชื่อมต่อแบบมีสายสัญญาณ แบบที่สองการเชื่อมต่อแบบไม่ต้องใช้สายสัญญาณอย่างเช่นโน้ตบุ๊กอ่าโน้ตบุ๊กถือไปที่ไหนก็รับสัญญาณ Wi-Fi นะคะหรือ ใช้มือถือของเราต่ออินเทอร์เน็ตมือถือก็ได้ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านหรือตามร้านกาแฟก็ได้ อ่าอันนี้ไม่ต้องใช้สายถูกนะคะอ่ะมาดูรูปนี้ รูปนี้เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะแต่เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ แบบเชื่อมต่อกันในห้อง อ่าแบบในห้องคอมของเรานั่นเองนะคะแบบในห้องคอมของเรานั่นเองเห็นไหม นี่แหละ การอันนี้เรียกว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์เหมือนกันอยู่ในห้องคอมแล้วก็เชื่อมต่อผ่าน สายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปเชื่อมต่อหลายๆเครือข่ายเข้าด้วยกันเห็นไหมคะ อันนี้คือ ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูให้เห็นภาพชัดๆนะอันนี้คือข่ายหนึ่งเครือข่ายแต่ไปเชื่อมต่อเรื่อยๆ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 ของแต่ละโรงเรียนมาเจอกันผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีประโยชน์เมื่อนำมาเชื่อมต่อกันรวมกันให้เป็นเครือข่ายใหญ่ๆครอบคลุมทั่วโลกมันทำให้การติดต่อสื่อสารของเราเนี่ยสะดวกขึ้น มีบริการหลากหลายมากมายเลยบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นทุกวันนี้แทบจะไม่ต้องออกจากบ้านแล้วโทรอยู่ในเมืองทำไมสั่งแอป Food Panda อ่าแล้วมีอะไรอีกนะ ไลน์ แมน ใช่ไหมลูกส่งส่งกับข้าวได้เห็นไหม อ่ะทีนี้ประโยชน์ล่ะ ประโยชน์คร่าวๆที่เราสามารถหาได้จากการใช้อินเทอร์เน็ตมีอะไรหนึ่ง ใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลที่เราต้องการซึ่งสำคัญสำหรับนักเรียนในช่วงนี้มาก นะข้อสองก็สำคัญใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านเครือข่ายอินเครือข่ายคอมพิวเตอร์เห็นไหมเรียนออนไลน์บางคนเข้าเรียนออนไลน์บางคนเรียนออนไลน์ไม่ทันก็มาเปิดคลิปที่คุณครูแต่ละคนเนี่ยอัด แล้วก็ลงให้นักเรียนใช่ไหมคะเพื่อที่จะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นมากกว่าการที่นักเรียนจะดูแต่ในหนังสือเรียนอย่างเดียว สาม ใช้ติดต่อสื่อสารกันโดยการพิมพ์ข้อความภาพเสียงไฟล์ข้อมูลนะ เชื่อมต่อกันได้คุยกันได้แล้วไม่ต้องโทรศัพท์คุยกันอย่างเดียวเห็นหน้ากันได้เห็นไหมสี่ใช้เผยแพร่ผลงานของตนเองอย่างเช่นนักเรียนบางคนส่งงานเห็นไหมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูคุณครูอัดคลิปวิดีโอสอนนักเรียนแปะเอาไว้ใน YouTube ไว้ในสื่อโซเชียลต่างๆคุณครูก็เป็นการเผยแพร่ผลงานของครูเหมือนกัน นะคะข้อห้าบันเทิงนักเรียนถนัดมากดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือและเล่นเกมซึ่งนักเรียนจะใช้ข้อนี้ซะส่วนมาก อ่าใช่ไหมใช่ไหมใช้จนบางทีไม่ได้ทำการบ้านส่งเลยนะอันนี้ต้องบริหารจัดการเวลาของเราให้ได้นะคะต่อมาใช้สั่งซื้อสินค้าเห็นไหมสั่งข้าว สั่งของเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมคะได้มากมายเลยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะ และข้อสุดท้ายใช้สื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้กันนะพี่มัธยมพี่มหาลัยนะคะหรือแม้กระทั่งพวกครูตอนนี้ก็ต้องอบรมผ่านระบบออนไลน์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆนะคะจากการที่เราเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ต ให้เกิดประโยชน์ และในทุกส่วนต้องเหมาะสมกัน นะคะแต่นักเรียนเนี่ยอาจจะใช้ในส่วนของการหาความบันเทิงซะส่วนมากนะคะเพราะฉะนั้นปรับนิดนึงนะมันเป็นเครื่องมือสำคัญที่สามารถช่วยนักเรียนเนี่ยเรียนรู้ได้ในยุคสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิดนะคะอ่ะอันนี้เป็น คลิปแรกนะคะในหน่วยที่สามก็คือเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเราต่อเรื่องต่อไปในคลิปหน้าค่ะ